สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องแซ่บนัวครัวสาวอีสานวันนี้สาวอีสานสิพาเฮ็ดเมนู นี่ค่ะพี่น้องจีซอน ได้จีซอน แมงจีซอนเนาะ มาจากอุดรค่ะ เดี๋ยวสาวอีสานสิพาคั่วนะคะคั่วแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องป้าเฮ็ดเลย เอา
ก่อนอื่นต้อง
คั่วเบิดบ่ฮึ
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวพอเนาะ
เยอะไป
อ่ะพอจีซอนลงไปหาน้ำก่อนเนาะใส่น้ำลงไปเลย อันนี้คั่วแบบ แบบเฮาเนาะมื้อนี้บ่มีตะไคร้นะคะ ไม่มีตะไคร้แต่เราจะใส่ใบมะกรูดแทนนะคะ
ถ้ามีก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดเหรอ
ใช่
อ๋อ ถ้ามีก็ตะไคร้ใบมะกรูด
เอาใส่น้ำลงไป
ใส่ตอนไหน
ก็นี่แหละใส่น้ำแล้วนี่ผู้ใดสิทอดก็อาจจะได้นะ แต่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดแบบนี้นะคะ ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเฮามาปรุง เดี๋ยวให้มันเดือดพุบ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 ก่อนนะคะ ดูเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยก็ได้นะคะ มันจะหอมเนาะ มันว่ามีตะไคร้ค่ะพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด หอมๆ ใส่ตะไคร้ลงไปก็จะเป็นอีกแบบนึง คั่วไปจนว่ามัน มันสุกพู้นละพี่น้อง เราก็จะมาปรุงกัน เติมน้ำอีกนิดนึง ใส่น้ำไปอีกนิดนึงได้ค่ะ เออ
จะรู้ได้ไงว่ามันสุก
เอา ก็ให้น้ำมัน ให้น้ำมันบก
อะไรบกให้น้ำมันแห้ง
<laughs> ให้น้ำมันแห้งนะคะ
อ๋อ
หรือให้น้ำมันบกนั่นแหละ ไป คั่วไปเรื่อยๆก่อนไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันจ้า ปรุงปรุงพี่น้องมาปรุงจ้า มาปรุงกันมันจะได้นัวๆค่ะ เอาตะลึงตึงๆใส่ซอสค่ะ ตามแซ่บ ใส่เกลือนิดหน่อย เกลือนิดหน่อย รสดีลงไปจ้า โอ้คันนี้ตะไคร้นี่มันสิ มันสิสุดยอดเนาะ รสดีลงไป คนจับบัดนี้คน ปรุงเอานัวล่ะค่ะนัวไผนัวมัน เดี๋ยวใส่ผงชูรสอีกนิดนึง นัวไผนัวมัน คันมีตะไคร้มันก็สิน่ากินกว่านี้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร กินได้คือกัน ผงชูรสลงไปนิดนึง คั่วจ้า คั่วจนว่ามันหอม เห็นวิเห็นวิธีเขาไต่บ่พี่น้อง พี่น้อง เห็นวิธีเขาไต่บ่คะ วิธีไต่แมงจีซ้อนนะคะมันสิเปิดเพลงนะคะแม่นบ่
เปิดเสียง
เออเปิดเปิด เปิดเพลงมาสั่นมันสิเปิดเสียงอ่าบัดนี้มันสิแล่นมาพี่น้องเออจากที่ว่ากลับอุดรเมื่อกี้เนาะมันสิแล่นมาแล้วมันก็สิตกลงหลุมแม่นบ่พ่อใหญ่เจ้าไปเบิ่งอ่ะ
ใช่
อันบ่มันสิเปิดเสียงไอ้แมงจีซ้อนนี่ล่ะเออมันสิ
เสียงล้อเสียงล้อมันมา
เสียงล้อเสียงล้อเออเสียงล้อมันมามันก็สิมันก็สิมาตามเสียงบ่พี่น้องเออมันสิมาตามเสียงเนาะแล้วมันก็สิมาตกลงในหลุมเออ ซุมื้อนี้บ่ต้องไป
ไปย
บ่ <laughs> ตะกี้มันสิแบบว่าเป็นอันนี้เป็นอิหยังก็ เอ่อยามที่ว่าเขาเจ้าสิดำนาเนี่ยเขาเจ้าคาดนาแล้วสิได้กินได้แมงจีซ้อนเออแต่ว่าซุมื้อนี้บ่ต้องรอแล้วค่ะเออ
ำอ๋อ
บ่ต้องรอแล้วคนเฮามัน คือทันแล้วจังซี้นะ อ่าเบาเบาเบา คนเฮาทันแล้วซุมื้อนี้ นี่น่าสิสุกแล้วหอมแล้ว เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ไปไงหยิบเบิ่ง
หยิบมาให้เลย
หยิบเบิ่งอ่าซิม ฮ้อนปะ นัวบ่เอาใส่หยังอีกบอกได้เลย เฮากะบ่เป็นนะเอาครั้งแรกเฮาคั่ว เอาซิมซิม ซิมซิม แมงจีซ้อนกล้ากินบ่คะพี่น้อง กล้ากินบ่คะ อืมพอดีแล้ว ตักเลยค่ะ พอดีแล้ว อ่าตัก หอมๆเลย โอ้กันมีตะไคร่นี่มันสิสุดยอดกว่านี้มัน ตะไคร่เบิดพี่น้องเอ้ย อยู่เฮียนตะไคร่ก็เบิด เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คั่วแมงจีซ้อนสาวอีสานพี่น้อง นี่ค่ะเมนูของเฮาพี่น้อง ผักเก็บมาจากสาแก้วค่ะ กับสาแก้วมานะคะผักบุ้งผักกาดหิน นะคะหลายผักเลย อันนี้เออซุปบะเขืออืมอันนี้
มะเขือ สด
ซุปบะเขือสดๆนะคะเก็บมาจากสวนพี่น้องอาจจะบ่สุกหลายเนาะเพราะว่ามันมีบ่หลายอันนี้คือ แมงจิซอนนะคะ ขั่วห่อนๆเลยกับต้มไข่พี่น้องอะ กินมื้อนี้ เอา <laughs> หลายตัวแท้แซ่บปะมาหลายมือแล้วเพิ่งได้กิน
อืมครับนัว
นัวดีเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวนำกันพี่น้อง